สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูฝนอีกแล้วนะคะ คุณครูฝนสอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะเรียนเรื่องสิทธิมนุษยชน เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ วันสิทธิมนุษยชนจะตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ ประเทศไทยให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน เพื่อให้สอดคล้องกับการปกครองในระบบประชาธิปไตย และกระแสของสังคมโลก ความเท่าเทียมกัน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ให้ความหมายของสิทธิมนุษยชน สิทธิที่มนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองคุ้มครองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ความสำคัญของสิทธิมนุษยชน มนุษย์ทุกคนได้รับการปฏิบัติด้วยความเสมอภาค มนุษย์ได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม ส่งเสริมให้มนุษย์มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้โอกาสแก่ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆทางสังคม มนุษย์ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็น องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีหน้าที่ตรวจสอบรายงานผล การละเลย เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน เสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เสนอเรื่องพร้อมด้วยความเป็นต่อศาลปกครอง ฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรม หน่วยงานบริหารราชการแผ่นดิน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พัฒนาสังคมความเสมอภาค กระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบบริการทางด้านการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ รับผิดชอบเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพที่ประชาชนพึงจะได้รับตามกฎหมาย องค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิทธิมนุษยชน ได้แก่มูลนิธิเด็กนะคะ ช่วยเหลือเด็กในด้านปัจจัยพื้นฐานทั้งทางด้านร่างกายสติปัญญาแล้วก็จิตใจ รวมถึงด้านการศึกษา ช่วยเหลือเด็กที่ถูกทารุณกรรมทอดทิ้งและเด็กที่ถูกใช้แรงงาน คณะกรรมการรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชน เป็นองค์กรภาคประชาสังคมด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ซึ่งทำงานโดยนโยบายสังคม กฎหมาย และการสร้างสรรค์พื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชน รวมกับเครือข่ายองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ มูลนิธิเพื่อนหญิง เป็นองค์กรพัฒนาเอกชน ซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคล และมีบทบาทพิทักษ์สิทธิ และให้ความช่วยเหลือแก่สตรีที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย คณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เป็นองค์กรหลักที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรสหประชาชาติ มีบทบาทหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบให้คำแนะนำและดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับสิทธิมนุษยสิทธิมนุษยชน มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กองทุนเพื่อเด็กสหประชาชาติหรือยูนิเซฟ เป็นหน่วยงานของสหประชาชาติที่ให้การดูแลให้ความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชน พัฒนาการสุขภาพ รวมถึงความเป็นอยู่ของเด็กๆทั่วโลก ดูแลพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความเท่าเทียมกันระหว่างเพศ และการปกครองเด็กจากความรุนแรง การทารุณทำร้ายเด็ก การใช้แรงงานเด็ก โรคติดต่อถึงเด็ก รวมถึงการพิทักษ์สิทธิเด็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ